สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวงาน Seventyfourdenim นะครับ รุ่นสุริยันครับ เป็นงานปักเล็กนะครับ ปักด้ายส้มครับ ตัวผ้าจะเป็นผ้าสี midnight นะครับ ตัวด้านข้างจะเป็นงานตัวที่ว่าใส่แล้วประมาณ 8 เดือนนะครับ จะเป็นงานผ้าสี midnight มีกระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ 15 ออนริมแดงครับตัวนี้ นะฮะแบรนด์ Seventyfourdenim นะครับ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงครับ มีตั้งแต่เบอร์ 28 ถึง 42 ครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าต่อครับ ด้านหน้านะครับ นะ กระดุมช่อมะกอกครับ ทองแดงรมดำนะฮะ กระเป๋าเล็กครับ โชว์ริมนะฮะตัวนี้ ปักขอบเอวนะครับ Seventyfourdenim นะครับ รายละเอียดคมชัดครับ งานโพ้งงานเย็บอย่างที่บอกนะฮะ แบรนด์เราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ สวยทุกตัวครับ ไม่ว่าราคาไหนเย็บสวยทุกตัวครับ งานเย็บ นะฮะ อันนี้ตัวใส่ประมาณ 8 เดือนนะครับ นะฮะตัวนี้พ่อค้าใส่เองครับ ประมาณ 8 เดือน รุ่นเดียวกันนะครับ งานตัวนี้ผ้าสวยครับ เฟดออกมาสวยนะฮะ เทียบงานได้ แต่ตัวนี้ผมแช่ไปประมาณ 1 ครั้งเองครับ ใส่อยู่ 8 เดือนนะฮะไม่เคยซักครับ เน้นแช่น้ำอย่างเดียวครับ สนใจสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ ขอบคุณครับ